กว่า 2,000 ล้านบาทต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนะครับโดยเฉพาะการปิดช่องว่างพฤติกรรมทุจริตในโครงการภาครัฐครับ หลังการประชุมคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติหรือคตช.นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ปรึกษาประธานคตช.
นะครับของรัฐบาลแล้วก็คตช.
ชี้แจงถึงข้อกำชับในอำนาจหน้าที่ของคตช.ที่จะติดตามเร่งรัด
นะครับ ให้เป็นเรื่อง
ปิดทางการเกิดทุจริตโดยไม่มีหน้าที่จับผิดหน่วยงานใดและหากเกินกว่าอำนาจก็จะส่งเรื่องให้คสช.ดำเนินการแทน
ครับคสช.
พร้อมกำหนดกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเพื่อวางแนวทางแก้ปัญหานะครับประกอบด้วยกลุ่มคนอย่างข้าราชการประจำและข้าราชการการเมืองผู้ประกอบการผู้มีอิทธิพล ส่วนพฤติกรรมที่พบการทุจริตบ่อยเช่นการแต่งตั้งโยกย้ายการจัดซื้อจัดจ้างการขออนุมัติจากภาครัฐและการขอรับประโยชน์จากรัฐ และสุดท้ายเป็นแนวทางแก้ปัญหาที่เรียกว่า 4 ป นะครับคือป้องกันปลูกจิตสำนึกปราบปรามและประชาสัมพันธ์โดยจัดสรรงบประมาณปี 2558 เพื่อใช้ในแผนบูรณาการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐรวม 2,106 ล้านบาทครับ